สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ฟอร์พัส นะคะ ใครที่กำลังมองหา ฟอร์พัส อยู่นะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่า ฟอร์พัส ดูเพศกันยังไงนะคะ เอาเป็นแบบพื้นฐานแบบง่ายๆเลยนะสำหรับ ฟอร์พัส ตัวผู้กับตัวเมียนะคะเอาละค่ะ มาดูที่ตัวสีเขียวนี้นะคะ ตัวสีเขียวนี้ นะ ตัวสีเขียวนี้นะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวสีฟ้านะคะ เป็นตัวเมีย อ่า ดูยังไงคะ เห็นตรงหลังเขาไหมคะนี่ ตรงนี้ เห็นไหม เขาจะมีสีเข้มค่ะ เขี่ยให้ดู อ่า จะมีสีเข้มแบบนี้นะคะ น้ำเงินเข้มนะสำหรับตัวผู้นะคะ ตัวเมียจะไม่มีนะ ตัวเมียไม่มีนะคะ และดูนะคะ ตัวผู้เขาจะจัดจ้านนะคะ อ่า ตัวผู้เขาจะมีคิ้ว มีคิ้วตรงนี้นะ เป็นสีน้ำเงินขึ้นมา อ่ะ ส่วนตัวเมีย ตัวเมียไม่มีนะคะ ตัวเมียเขาจะไม่มีเห็นไหม อ่า งับไปแล้ว แล้วก็ดูที่ปีกค่ะ ปีกกางออกมาตัวผู้นะคะ สีปีกของเขานะ เขาจะมีสีปีก นี่เห็นไหมคะ อ่า ตัวเมียจะไม่มีนะคะ ปีกแบบนี้นะ สีเข้มๆ สีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ อ่ะ ขอหน่อยนะลูกนะ ขอหน่อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ อันนี้เขาจะเป็นลูกป้อนนะคะ จะเป็นเสียงแบบนี้แหละ เขากำลังอยาก กินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบนี้ เขาก็จะ นี่เห็นไหมคะ ตัวเมียก็จะไม่มีสีแบบจัดจ้านเนาะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ เป็นการดูแบบพื้นฐานง่ายๆนะคะ สำหรับสีพื้นๆแบบนี้นะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ